จากคำถามนี้นะครับ อาจารย์มีเทคนิคในการลง port ที่ดีไหมครับ ผมพบว่าการลง port ใน LC นี้มีความสำคัญพอสมควรนะครับ เนื่องจากการลง port ที่ดีเนี่ยจะทำให้การผ่าตัดราบรื่นนะครับ เรามาดูตำแหน่ง port อันแรกกันนะครับ ตำแหน่งแรกเนี่ยผมจะลงให้อยู่ในแนวเดียวกับขอบตับนะครับ ในแง่ของความสูงนะครับ Position จะอยู่ just right ต่อ falciform ligament นะครับ ตำแหน่งนี้เมื่อใส่เครื่องมือไปเนี่ย เมื่อเรายกตับขึ้นจะอยู่บริเวณที่สามารถ dissection ตรงบริเวณ hepatocystic triangle ได้อย่างพอดีนะครับ ตำแหน่งที่ 2 จะอยู่บริเวณ right upper quadrant ให้ห่างนะครับ เล็งให้อยู่ในแนวเดียวกับประมาณ fundus ของ gallbladder นะครับ ตำแหน่งให้ห่างจากแนวของ costal margin นะครับ อย่าให้เขาไปชิดกับ costal margin นะครับ axis พุ่งไปทาง target หรือว่า gallbladder หรือตั้งฉากครับ อันนี้เป็นตำแหน่งที่ 3 นะครับ เป็น assistant port port นี้ให้อยู่ lateral ให้มากที่สุดให้ชิด colon อยู่ใกล้กับขอบตับนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ตีกับบริเวณ port ที่ 2 ตอนผ่าตัดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ port 3 port เพื่อให้การผ่าตัด smooth ที่สุด ลองนำไปใช้กันดูนะครับ